เจ้าแอบดูดซับพลังจารึกโบราณหยินหยาง ไอ้หนูสกปรก อย่าคิดนะ ว่าเจ้าจะหนีรอดไปได้
หยุดเขาเร็ว
เจ้าลืมที่จะเข้าใกล้เข้าไปได้เลย หลิงเทียน การมีชีวิตอยู่ มีความหมายเพียงเล็กน้อยสำหรับเจ้าหรอ บูเซียง เวนเอ้ย ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าได้ก้าวไปข้างหน้าหรอก ดูเหมือนเจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตแล้วสินะ บูเซียง
ข้าสงสัยว่าพี่ซิงเหอกับท่านอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
ไม่ต้องห่วง คนดีอย่างพวกเขา พระต้องคุ้มครอง พวกเขาจะไม่เป็นไรอย่างแน่นอน
หืม นี่คืออะไร มันสวยจังเลย
แม้แต่ในหอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์ก็มีหิ่งห้อยด้วยหรอ
แต่มันแปลกมาก อยู่ดีๆก็รู้สึกอยากร้องไห้
เจ้าประเมินตัวเองสูงไปนะ เจ้าเป็นคนพาตัวเองมาตายเองนะ และเจ้าเป็นรายต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้ามีโอกาสหนี แต่เจ้าไม่คว้าโอกาสไว้ ปัญญาอ่อนจริงๆ มนุษย์อย่างเจ้าไร้ความหวัง เป็นอย่างที่ข้าคิด เจ้าทั้งหมดสมควรหายไปจากโลกนี้
ถ้าเจ้าต้องการไปตรงนั้น เจ้าต้องข้ามศพข้าไปก่อน
พวกเจ้าทั้งหมดสนุกกับการขวางทางข้ามากใช่ไหม เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าต้องการบ่มเพาะวิชาสูงสุดของเคล็ดวิชาแห่งดวงดารา ไอ้หนู
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ